เอ่อโดนัทจะดูในส่วนของเป็นตัวแทนของสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทยนะคะ จริงๆเราก็จะเขาจะแบ่งแบ่งกรรมการออกเป็นตามสายค่อนข้างชัดเจน ของเราเนี่ยก็จะได้โหวตในส่วนของนักแสดงบทภาพยนตร์แล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม ซึ่งโดนัทมองว่าปีนี้และปีที่แล้วค่ะอุตสาหกรรมเนี่ย อุตสาหกรรมหนังในบ้านเราอ่ะมันเติมันโตมาก มันมีหนังเยอะมากกว่าที่มันเคยเป็นมา แล้วก็มีความหลากหลาย มีทั้งหนังที่ถูกผลิตโดยแบบผู้กำกับนอกกระแสสตูดิโอเล็กๆ แล้วก็มีหนังใหญ่ แล้วก็อย่างปีนี้ค่ะ เราก็มีภาพยนตร์ไทยที่ เข้าไปเฉียดรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศของออสการ์ด้วยค่ะตรงนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสองปีที่สนุกมากๆที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้เราได้เห็นความการเติบโตของวงการภาพยนตร์ แน่นอนว่าในส่วนของการตัดสินนะคะนักแสดงที่เล่นหนังที่เราได้ดูหลายปีอ่ะอาจจะอาจจะยากนิดนึงอาจจะยากเพราะเราก็จะเริ่มมีแบบมีกฎเกณฑ์ที่ที่ต้องวางไว้ให้เขาอะค่ะแต่ขณะเดียวกันเรารู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเราได้เห็นทางนักแสดงที่แบบเป็นนักแสดงหนังที่เบอร์ใหญ่ไปเล่นหนังเล็กเห็นนักแสดงที่เกิดขึ้นใหม่เห็นนักแสดงเด็กแล้วก็เล่นดีมากค่ะรู้สึกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์บ้านเราเนี่ยเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากๆ
อย่างที่พี่โดบอกว่าปีที่แล้วมันตกลงตกลงในเรื่องอะไร
โตค่ะโตโตปีที่แล้วกับปีนี้โตปีนี้โตยิ่งกว่าปีที่แล้ว
โตโตในเรื่อง คุณภาพที่เม็ดเงิน
เออเม็ดเงินก็ด้วยวันนี้มีการแถลงข่าวไปนะคะว่าปีนี้เอ่อ หนังไทย ปีที่แล้วสิหนังไทยเนี่ยทำเงินได้ได้สูงเป็นประวัติศาสตร์เลยค่ะแล้วตรงนั้นว่ามันมันพัฒนาหมดทั้งในส่วนของรายได้เนื้อหาแล้วก็ความหลากหลายมันมีหนังที่แบบหลากหลายขึ้นเยอะจริงๆแต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันเหมือนมีแต่หนังที่ทำเฉพาะคนในเมืองแต่เดี๋ยวนี้ค่ะมันจะมีภาพยนตร์ที่แบบเล่าเรื่องจังหวัดอื่นๆในประเทศเราอย่างหนังผีก็ไม่ใช่ค่ะผีหลอกกันเฉยๆแล้วค่ะมันจะมีแบบผีสั่นประสาทมีหนังผีที่เป็นเรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาซึ่งตรงนั้นว่ามันทำให้การดูภาพยนตร์สนุกสนุกขึ้นมากๆ
จริงการที่หนังประสบความสำเร็จในระดับอินเตอร์มันมีผลกับการเอามาตัดสินรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้ด้วยไหม
ก็เอาจริงๆนะคะโดนัทก็รู้สึกว่าไม่ว่าไม่ว่าหนังเรื่องไหนเล็กหรือใหญ่อะค่ะเราก็จะมีความเป็นกลางมากๆก็คืออย่างอย่างในส่วนที่โดนัทดูแลเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ่อ ภาพยนตร์และนักแสดงเรื่องนั้นเนี่ยสามารถพาเราไปถึง จุดหมายที่เขาตั้งใจได้หรือเปล่า